นิทานเรื่อง เจ้าหญิงราพันเซล ณ เมืองแห่งหนึ่ง มีพระราชาและราชินีที่กำลังป่วยหนัก แต่เมืองแห่งนี้มีตำนานของดอกไม้วิเศษดอกหนึ่ง ที่นานหลายร้อยปีจะบาน ซึ่งละอองเกสรของดอกไม้นี้ สามารถรักษาได้ทุกอย่าง พระราชาได้สั่งให้เหล่าทหารไปหา และนำเกสรของดอกไม้นี้มาให้ได้ ดอกไม้นี้ได้บานที่เชิงผาริมมหาสมุทร แต่ดอกไม้นี้ได้ถูกค้นพบโดยหญิงชราคนหนึ่งชื่อว่ากอเทล ที่ต้องการจะรักษาความสวยของตนไว้ และได้ซ่อนดอกไม้นี้ไว้ เพื่อที่จะได้ใช้ประโยชน์เพียงผู้เดียว โดยการนำตะกร้ามาปิดเอาไว้ และเมื่อเหล่าทหารของพระราชาแห่กันมา ทำให้หญิงชราคนนี้ตกใจ ปัดเอาตะกร้าใบนั้นตกไป ทำให้เหล่าทหารค้นเจอ และได้ขุดดอกไม้นี้ไปไว้ในวัง เกสรนี้ได้นำไปถวายให้ราชินีที่กำลังป่วยหนัก เมื่อนางได้ดื่ม ทำให้พระนางหายจากโรคร้าย และหลังจากนั้นไม่นาน ก็ได้ให้กำเนิดธิดา ที่เกิดมาพร้อมกับผมสีทองอร่าม ดังสีของเกสรดอกไม้วิเศษ มีนามว่า ราพันเซล เมื่อหญิงชราทราบว่า ดอกไม้วิเศษได้ไปอยู่ในเส้นผมของเจ้าหญิงน้อย ในคืนนั้นจึงทำการลอบเข้าไปในพระราชวัง เพื่อทำการตัดผมของราพันเซล แต่ทว่าเมื่อตัดแล้วทำให้ผมกลับเป็นสีน้ำตาล หมดอิทธิฤทธิ์ไป ทำให้นางตัดสินใจลักพาตัวเจ้าหญิงไปจากวัง นางได้นำตัวเจ้าหญิงราพันเซลไปซ่อน และได้ทำการเลี้ยงดูเฉกเช่นลูก ในหอคอยสูงในป่าใหญ่ เพื่อหลบซ่อนไม่ให้เหล่าทหารหาเจอ หญิงชราได้ใช้อิทธิฤทธิ์จากผมของราพันเซล โดยการขับร้องเพลงเพลงหนึ่ง จะทำให้ผมของเจ้าหญิงส่องแสงสีทองอร่าม และนางก็สามารถกลับมาเป็นสาวอีกครั้ง ทางด้านเจ้าหญิงราพันเซลที่ต้องอาศัยอยู่แต่ข้างในหอคอย ทุกๆปีนางจะได้เห็นโคมไฟลอยฟ้า ที่พระราชาและราชินีรวมทั้งเหล่าประชาชนได้ลอยในวันเกิดของนาง และพระองค์ทั้งสองก็หวังว่าจะได้เจอกับเจ้าหญิงน้อยสักวัน ส่วนราพันเซลก็แอบหวังว่า สักวันนางจะได้ออกมาสู่โลกภายนอก และได้ไปดูโคมไฟลอยฟ้าใกล้ๆ สักครั้งหนึ่งในชีวิต เมื่อเวลาล่วงเลยมาประมาณ 15 ปี ณ ใจกลางของเมือง มีโจรเจ้าเล่ห์อยู่3คน คือ โจรฝาแฝดหน้าตาเถื่อนๆ และฟริน จอมโจรหน้าหล่อ ทั้งสามมีหมายประกาศจับมากมาย เป็นที่หมายตัวของตำรวจ ได้ร่วมกันวางแผนที่จะขโมยมงกุฎที่ว่ากันว่าเป็นของเจ้าหญิงที่หายไป ทั้งสามได้ลอบเข้าไปในพระราชวัง และขโมยมันออกมาได้ แต่เหล่าทหารก็ไม่พลาดที่จะไล่ตาม เมื่อวิ่งกันไปถึงในป่า ฟินก็ได้แอบเอามงกุฎจากโจรแฝด และหนีเข้าไปในป่าลึก แต่ได้นายพลคนหนึ่ง พร้อมกับม้าที่แสนฉลาดชื่อว่า แม็กซิมัส ไล่กวาดมาติดๆ แต่ก็คาดกัน ฟินได้พลัดหลงเข้าไปในทางลับแห่งหนึ่ง และได้พบกับหอคอยสูงใหญ่ที่ไม่มีทางขึ้น เขาได้ไปเห็นกอเทล หญิงชราในคราบหญิงสาว ที่กลับโรยตัวลงมาจากหอคอย โดยการห้อยตัวลงมากับผมของใครสักคนที่ยาวเอาการ เมื่อเห็นว่ากอเทลได้ออกไปแล้ว เขาก็ได้เรียกคนที่อยู่ข้างบน เช่นเดียวกับที่กอเทลทำ แล้วก็มีผมหย่อนลงมาจริง เขาจึงโหนขึ้นไป โดยที่ราพันเซลไม่ได้รู้ตัวเลยว่า คนที่กำลังขึ้นมานั้นไม่ใช่แม่ของตน ด้วยความตกใจ ราพันเซลได้ทำการเอากระทะฟาดเข้าไปที่หน้าของฟลิน ทำให้เขาสลบไป จากนั้นก็จับเขามัดไว้ด้วยผมของเธอเอง เมื่อฟลินฟื้นขึ้นมา ราพันเซลได้ทำการหารต่อรองว่า ถ้าต้องการการปล่อยตัว ให้พานางเข้าไปในเมือง ไปดูโคมไฟลอยฟ้า ตามที่นางใฝ่ฝันมาตลอด โดยมีกิ้งก่าคู่ใจ ชื่อว่าฟาสคาล ช่วยต่อรองด้วยอีกแรง ด้วยหนทางที่มีไม่มากของโจรหนุ่ม จึงทำให้เขาตอบตกลงกับราพันเซลแต่โดยดี เมื่อได้เริ่มเดินทางไป ฟลินได้พาราพันเซลไปยังผับที่อยู่ในป่าแห่งหนึ่งที่มีพวกโจรป่าและนายพรานที่มีหน้าตาน่ากลัวสุดๆ แต่เมื่อได้พูดคุยกับราพันเซลแล้วก็รู้สึกถูกคออย่างประหลาด เนื่องด้วยทุกๆคนมีความใฝ่ฝันในชีวิตเหมือนกัน เหมือนกับที่ราพันเซลมีความใฝ่ฝันว่าอยากไปดูโคมลอยนั่นเอง และทุกคนก็ร่วมมือกันร้องเพลงมีความฝันกันอย่างเพลิดเพลิน แต่โชคไม่ค่อยเข้าข้างนัก ที่มีพวกทหารและนายพลกับม้าคู่ใจของเขาก็คือแม็กซิมัส ที่ได้มาเยี่ยมเยียนพวกเขาในผับ แต่ด้วยความใจดีของคนในผับที่เข้าใจความรู้สึกของราพันเซลแล้ว พวกเขาได้บอกทางลับที่มีทางไปถึงเขื่อนแห่งหนึ่ง แต่ด้วยความแสนรู้ของแม็กซิมัสจึงตามทั้งสองไปได้ทัน และทำการวิ่งไล่จับกันอย่างอลหม่าน จนถึงขั้นทำเขื่อนพังกันเลยทีเดียว ทำให้ฟลินและราพันเซลได้ไปติดอยู่ในถ้ำที่มืดมิด และกำลังจะเต็มไปด้วยน้ำ ทั้งคู่คิดวิธีที่จะออกมากันอยู่นาน จนน้ำท่วมทั้งถ้ำ ราพันเซลได้ร้องเพลงที่นางกอเทลชอบร้องให้ฟัง ทำให้ผมของนางเรืองแสง เผยให้เห็นทางออกจากถ้ำ ทำให้รอดไปด้วย ทำให้ฟลินตกใจมาก ครั้งนี้ฟลินได้รับบาดเจ็บที่มือของเขา ราพันเซลจึงทำการรักษาให้เขา โดยการนำผมไปพันไว้ที่มือของฟลิน แล้วร้องเพลง เรื่องนี้ยิ่งทำให้ฟลินตกใจเข้าไปใหญ่ ราพันเซลจึงเล่าให้ฟังถึงชีวิตในหอคอยของตน เย็นวันนั้นทั้งสองได้ตั้งที่พักกันในป่า ณ หอคอยสูง กอเทลได้กลับมายังหอคอย และทำการเรียกราพันเซลอยู่นานสองนาน ทำให้สงสัยว่าราพันเซลได้หนีจากนางไปแล้ว เมื่อนางไปขุดประตูที่ได้ทำการปิดตายมานาน และขึ้นไปยังหอคอย ทำให้รู้ว่า ราพันเซลได้หนีไปแล้ว นางได้พบถุงของฟลินที่ใส่มงกุฎเจ้าหญิง นางหวาดวิตกกับเรื่องที่นางจะไม่สามารถใช้พลังวิเศษจากผมของราพันเซลได้อีก ทำให้นางได้ออกตามหานางในป่า บังเอิญได้ไปพบเจอโจรแฝด ผู้ที่เคยร่วมปล้นกับฟลิน นางได้วางแผนร่วมมือกับโจรทั้งสอง โดยนางจะได้ตัวราพันเซลไป และโจรทั้งสองก็จะได้แก้แค้นกับฟลินที่ทรยศพวกเขา ด้วยความบังเอิญ นางกอเทลได้มาพบกับราพันเซล ในขณะที่ฟลินกำลังออกมาหาฟืนอยู่ในป่า และได้ทำการต่อรองกับราพันเซลให้กลับไปกับนาง และลืมฟลินเสีย และให้เชื่อฟังนางเหมือนเดิม แต่ราพันเซลกลับปฏิเสธ เพราะเชื่อว่าฟลินรักตนจริง กอเทลจึงมอบมงกุฎเจ้าหญิงให้กับราพันเซล พร้อมทั้งท้าทายว่า หากราพันเซลมั่นใจว่าฟลินรักตนจริง ก็จงนำมงกุฎนี้ไปมอบให้ แล้วดูสิว่าฟลินจะทิ้งนางหรือเปล่า ก่อนที่จะจากไป และปล่อยราพันเซลไว้กับความลังเลใจ เช้าวันรุ่งขึ้น ระหว่างการเดินทางของพวกเขา ได้เจอกับแม็กซิมัสที่พลัดหลงกับเจ้าของของมัน ด้วยความซื่อสัตย์และมุ่งมั่นที่จะจับตัวฟลิน จึงจะเข้าไปโจมตี แต่ถูกราพันเซลขวางไว้ และทำการเกลี้ยกล่อม จนแม็กซิมัสยอมร่วมเดินทางไปแต่โดยดี เมื่อราพันเซล ฟลิน และพวกพ้องเดินทางมาถึงตัวเมือง เธอตื่นเต้นมาก เพราะนี่เป็นครั้งแรกของเธอ ทำให้ราพันเซลเที่ยวเล่นอยู่ในเมือง และได้ร่วมร้องเพลงเต้นรำกับชาวเมืองอย่างสนุกสนาน ค่ำวันนั้นได้มีการเฉลิมฉลองวันเกิดของเจ้าหญิงที่หายไป และจะมีการลอยโคมไฟ ทำให้ราพันเซลยิ่งทวีคูณความตื่นเต้นขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อใกล้เวลาจะปล่อยโคมไฟ ฟลินได้พาราพันเซลพายเรือออกไปกลางทะเลสาบ เมื่อถึงเวลาณจุดที่ทั้งสองอยู่ ทำให้เห็นโคมลอยที่ชาวเมืองลอยขึ้นอย่างชัดเจน และเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกสุดๆ ทำให้ทั้งสองเกิดความรู้สึกที่ดีต่อกัน หลังจากดูโคมลอยและได้ลอยโคมแล้ว ก็ได้พายเรือกลับไปยังอีกฝั่งหนึ่ง ฟลินได้แยกตัวออกไปจากราพันเซล และถูกโจรแฝดขู่ทำร้าย ด้วยแผนของกอเทล นางหลอกราพันเซล โดยการให้สองโจรแฝดมาทำร้าย แล้วนางก็เข้ามาช่วยไว้ และใส่ร้ายว่า ฟลินเป็นคนบงการทั้งหมด ทำให้ราพันเซลเข้าใจผิดและเสียใจมาก จากนั้นกอเทลได้พาตัวราพันเซลกลับไปยังหอคอยดังเดิม ทางด้านของฟลินถูกโจรทั้งสองเอาคืน โดยการส่งตัวเขาให้กับทหาร และจะได้รับการประหารในวันรุ่งขึ้น เมื่อเวลานั้นมาถึง ก่อนที่ฟลินจะถูกพาตัวไปประหาร จู่ๆ เหล่าทหารที่เฝ้าห้องขังก็ถูกลอบทำร้ายกันไปทีละคนทีละคน ทำให้ฟลินแปลกใจ แต่ในไม่ช้าคำตอบนั้นก็ปรากฏ เขาคือพวกคนในผับนั่นเอง พวกเขายังคงไม่ลืมฟิน และต้องการจะช่วยทั้งสอง ทั้งฟินทั้งราพันเซล เมื่อเขาหนีออกมาจากการประหารได้แล้ว เขาก็รีบตรงดิ่งไปยังหอคอยสูงทันที เมื่อเขามาถึงหอคอย เขาได้เรียกราพันเซล และผมก็ถูกหย่อนลงมา เขาโล่งใจว่าราพันเซลยังปลอดภัย เมื่อขึ้นไปถึงข้างบนหอคอย เขาก็ได้เจอกับกอเทล และนางปองร้ายเขา เกิดการต่อสู้ขึ้นระหว่างฟลินและกอเทล แต่โชคร้ายที่ฟินโดนนางกอเทลแทงที่หน้าท้อง ด้วยความตกใจทำให้ราพันเซลรีบเข้าไปประคองเขาไว้ และด้วยลมหายใจเฮือกสุดท้าย ฟินได้คว้าเอาเศษแก้วข้างตัวมา แล้วตัดผมของราพันเซลออก ทำให้ผมของนางกลับกลายเป็นสีน้ำตาลทั้งหมด เมื่อตัดผมสีทองไปแล้ว ผมของราพันเซลก็หมดอิทธิฤทธิ์ใดๆ นางกอเทลเห็นอย่างนั้นจึงตกใจ ทำให้นางหวาดกลัวที่กลับไปชราเหมือนเดิม จึงทำให้นางสะดุดและตกหอคอยไปในที่สุด เมื่อมนต์วิเศษแห่งดอกไม้สีทองได้หายไป ทำให้ร่างของกอเทลกลับกลายเป็นเถ้าธุลี ด้วยความเสียใจที่ฟลินสิ้นลม ราพันเซลได้แต่โอบกอดเขาไว้ น้ำตานองหน้า และน้ำตาของนางได้หยดลงไปสัมผัสกับแก้มของฟลิน ปรากฏให้เห็นประกายสีทองขึ้น พลังแห่งดอกไม้สีทองยังอยู่ ฟลินฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งสองดีใจมาก และโผเข้าโอบกอดกันอย่างอบอุ่น ฟลินได้รู้ความจริงว่า ราพันเซลคือเจ้าหญิงที่หายไป และได้พานางกลับไปที่วัง พานางไปพบกับพระราชาและราชินี เมื่อทั้งสามได้พบกัน ราชินีจำได้ทันทีว่า เด็กผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าคือลูกแท้ๆของนาง นางก็รีบเข้ามากอดเธอไว้แน่นๆ รวมถึงพระราชาด้วย หลังจากนั้นก็ได้มีงานเลี้ยงเฉลิมฉลองของการกลับมาของเจ้าหญิงอย่างสนุกสนาน และท้ายที่สุดนี้ ราพันเซลและฟลิน ทั้งสองได้แต่งงานกัน และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป